สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชมชิ้นงานใหม่ของเราครับ ผมซึ่งสั่งมานะครับ เป็นโลโก้ ISUZU 2020 ครับ งานไทเทเนียมครับ เพิ่งได้มาเลยครับ ดูกล่องก่อน เดี๋ยวดูข้างในนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ งานจะสวยไหม เพิ่งได้มาวันนี้เลยครับ งาน Iron Bar ครับผม นี่ครับดูกล่องก่อนครับ เดี๋ยวเรารอชมข้างในก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดูนะครับ ว่างานโลโก้ ISUZU 2020 มันจะสวย หล่อไหมครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ครับ นี่เราก็แกะชิ้นงานออกมาแล้วนะครับ ดูเนื้องานครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ งานสวยครับ All New ISUZU D-MAX งานไทเทเนียมครับ ตัว 2020 ครับ หน้าครับ ดูด้านหลังครับ ไทเทเนียมครับ แต่นี่เรา ต้องไปซื้อ 3M มาติด เองครับผมว่าเพราะว่าเขาไม่ได้แถมมาให้เรา All New ISUZU 2020 ครับ เดี๋ยวเรา รอติดตามการติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ผมรีวิว เฉพาะอย่างนี้ให้ก่อนครับ เดี๋ยวจะรีวิวการติดตั้งให้ดูครับว่าติดตั้งยังไงครับ เพราะมันยังไม่มีกาว 3M ครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ